คุณคิดว่าคุณรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังความมืดแต่ครั้งนี้ทุกสิ่งจะพลิกผัน ผู้บัญชาการหน่วยซีลต้องเผชิญกับความลับที่ไม่มีใครคาดคิด ป่าที่เงียบสงัดเต็มไปด้วยสายตาที่มองอยู่ คุณกล้าพอหรือที่จะตามเขาไปจนถึงจุดจบของเรื่องราวนี้ แรงลม ผู้บัญชาการหน่วยซีลยืนตัวตรงใบหน้าของเขาเรียบเฉยแต่ภายในสายตากลับเต็มไปด้วยความระแวง ทุกเสียงเล็กๆในป่าทำให้หัวใจเขาเต้นไม่เป็นจังหวะ เสียงน้ำหยดจากกิ่งไม้เหมือนกับการนับถอยหลังของเวลา เขาเคลื่อนตัวอย่างช้าๆผ่านพุ่มไม้พยายามไม่ให้สังเกตเห็น ทุกก้าวเหมือนต้องวัดด้วยความแม่นยำที่เหนือมนุษย์ ความคิดวิ่งเร็วทันกับสายตาที่สแกนรอบด้าน เขาจำได้ว่าครั้งนี้เป็นปฏิบัติการลับที่สุดของหน่วย ไม่มีที่วางใจไม่มีความผิดพลาดยอมได้ แม้แต่ความคิดเพียงเสี้ยววินาทีก็อาจนำไปสู่ความตาย เสียงหายใจของเขาเงียบราวกับกลืนตัวเองลงไปในเงามืด และแล้วเสียงกระซิบเบาๆผ่านสายลมทำให้เขาต้องหยุดนิ่ง มันไม่ใช่เสียงธรรมดาแต่เป็นเสียงที่คุ้นเคยเกินกว่าที่เขาจะมองข้าม ความเย็นชาของขนคอทำให้เขารู้สึกถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่ในทุกมุม ผู้บัญชาการหน่วยซีลค่อยๆหมุนตัว สายตาของเขาพบกับร่างที่เขาไม่คาดคิด ความแข็งที่เข้าครอบงำร่างกาย ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดหมุน เขาเห็นสิ่งที่ไม่มีใครเคยเห็น และทันใดนั้นรอยยิ้มบางอย่างปรากฏบนใบหน้าของคนที่อยู่ตรงหน้า ความตึงเครียดในอากาศหนาแน่นจนเกือบหายใจไม่ออก หัวใจของเขาเต้นแรงแต่สมองกลับเยือกเย็นอย่างน่าประหลาด เขาตระหนักว่าพวกมันไม่เคยรู้เลยว่ากำลังล้อเล่นอยู่กับใคร และสิ่งที่เขาเห็นข้างหน้านั้นจะเปลี่ยนทุกสิ่งไปตลอดกาล เสียงลมพัดผ่านกิ่งไม้เผยให้เห็นเงาเพิ่มเติมที่ซ่อนอยู่ เขาต้องตัดสินใจแต่ไม่มีเวลาให้คิดนาน ร่างกายแข็งทื่อความตระหนักเต็มหัวใจ ทุกอย่างรอบตัวเหมือนรอคอยการเคลื่อนไหวของเขา และเขารู้ดีว่าหลังจากนี้ไม่มีใครในป่าแห่งนี้จะปลอดภัยเหมือนเดิม ร่างกายของผู้บัญชาการหน่วยซีลยังคงแข็งทื่อ สายตาของเขาจับจ้องไปที่เงาที่เคลื่อนไหวเบื้องหน้า ความมืดในป่าไม่อาจซ่อนความจริงที่รอคอย แต่ทุกก้าวที่เขาเคลื่อนตัวก็เหมือนถูกมองอยู่ เสียงใบไม้ถูกเหยียบเบาๆเสียงดินกรอบใต้ฝ่าเท้า ทุกเสียงเล็กๆกลายเป็นสัญญาณเตือนที่ไม่อาจมองข้าม ร่างที่อยู่ตรงหน้าไม่ได้ทำท่าจะขยับ แต่ความเงียบกลับหนักแน่นและดังก้องในหัวใจ ผู้บัญชาการหน่วยซีลสูดลมหายใจลึก ความคิดทุกอย่างถูกรวมเข้าด้วยกันอย่างชัดเจน นี่ไม่ใช่สถานการณ์ที่เขาเคยเจอ และไม่มีคู่ต่อสู้คนใดที่สามารถสร้างความตึงเครียดเช่นนี้ได้ สายตาของเขาลากไปตามเงาต้นไม้ ทุกเงามีชีวิตมีความหมาย ใบหน้าที่ปรากฏเบื้องหน้าเหมือนจะซ่อนบางสิ่งไว้ และเขารู้สึกได้ทันทีว่าความจริงกำลังใกล้เข้ามา แต่ความจริงนั้นไม่เคยเปิดเผยทั้งหมด เหมือนกับปริศนาที่รอคอยการไขคำตอบ เสียงน้ำไหลเล็กๆจากลำธารใกล้ๆทำให้หัวใจเต้นรัว เขายังคงยืนนิ่งลมหายใจไม่กล้าออก มือขวาแตะที่ปืน แต่สมองกลับเตือนให้ใจเย็น ทุกอย่างกำลังทดสอบความอดทนและการตัดสินใจ ทุกการเคลื่อนไหวอาจสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด จู่ๆเงาอีกตัวปรากฏจากด้านหลัง ผู้บัญชาการหน่วยซีลรับรู้ถึงการมองเห็นที่แหลมคม แต่เมื่อเขาหันกลับไปเพื่อเผชิญหน้า เงานั้นกลับหายไปราวกับไม่เคยมีอยู่ ความตึงเครียดยิ่งหนักขึ้น ป่าทั้งป่ากลายเป็นกับดักแห่งความเงียบที่ตื่นตระหนก เขาพยายามตั้งสติ ทุกเสียงทุกกลิ่นทุกรอยแตกของใบไม้ถูกบันทึกในสมอง แต่ละวินาทีเหมือนยืดออกเป็นนาที ร่างกายแข็งทื่อแต่จิตใจกลับปลอดโปร่งอย่างน่าประหลาด รู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในความมืด บางอย่างที่เขาไม่อาจเข้าใจ แต่สัมผัสได้ชัดเจนในกระแสลมและเงา เงาของต้นไม้ไหวแรงขึ้น และในความมืดนั้นเขาเห็นสิ่งที่ไม่เคยคาดคิด แววตาที่เฝ้ามองเขาอยู่ รอยยิ้มที่แฝงความลึกลับ และมือที่ยื่นออกมาอย่างช้าๆ ความเงียบหนักแน่นราวกับรอคอยการตอบสนอง แต่เวลายังคงยืดเยื้อ ผู้บัญชาการหน่วยซีลยังคงยืนนิ่ง ทุกสิ่งเหมือนจะระเบิดแต่ก็ยังไม่เกิดขึ้น หัวใจเต้นแรงแต่ความตึงเครียดยังคงแผ่ซ่าน สายตาไม่ละจากเงาที่ลึกลับนั้น เขารู้ดีว่าหลังจากนี้ไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ และสิ่งที่เขาเห็นจะเปลี่ยนทุกอย่าง แต่สิ่งนั้นยังคงรอเวลา รอให้เขาตัดสินใจ รอให้เขาก้าวออกไป และเหมือนเวลาหยุดนิ่งเพื่อรอคอยจังหวะที่ยังไม่มาถึง ทุกอย่างรอบตัวเต็มไปด้วยความเงียบ แต่ความตึงเครียดแทบจะสัมผัสได้ด้วยมือ ลมหายใจของผู้บัญชาการหน่วยซีลค่อยๆสอดประสานกับความมืดรอบตัว ทุกการเคลื่อนไหวของเขาเหมือนสะท้อนในอากาศ เสียงใบไม้เสียดสีกันเบาๆทำให้เขาต้องหยุดนิ่งอีกครั้ง ความรู้สึกไม่แน่นอนครอบงำทั้งร่างกาย เหมือนมีดวงตาที่มองมาจากทุกมุมของป่า เขาก้าวช้าๆผ่านลำธารเล็ก น้ำเย็นซัดเข้าที่ข้อเท้า แต่สมองยังคงชัดเจนเหมือนทุกการสัมผัสถูกบันทึกไว้ ทุกเสียงทุกกลิ่นทุกความสั่นไหวของกิ่งไม้ เป็นเหมือนสัญญาณเตือนที่บอกว่าความจริงกำลังใกล้เข้ามา แสงจันทร์เล็ดลอดผ่านใบไม้ เงาสะท้อนลงบนผิวดินเป็นรูปประหลาด ผู้บัญชาการหน่วยซีลรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง เหมือนป่าไม่ใช่เพียงป่าอีกต่อไป แต่เป็นสนามรบแห่งความลึกลับและการเฝ้ามอง เขาหยุดยืนหน้าผาเล็ก มองลงไปยังเงาลึกที่ปกคลุมด้วยหมอก จังหวะหัวใจที่เต้นแรงกลับช้าลง ราวกับเวลาถูกดึงให้หยุดชั่วคราว แต่ก็ยังมีความรู้สึกบางอย่างที่เรียกให้เขาก้าวต่อ บางอย่างที่ต้องเผชิญหน้าแม้ว่าจะยังไม่รู้ว่าคืออะไร เสียงหายใจบางเบาดังขึ้นด้านหลัง เขาหันตัวทันที แต่สิ่งที่เห็นกลับว่างเปล่า เหมือนมีใครอยู่แต่ก็ไม่อยู่ ความตึงเครียดกลับหนักขึ้น ราวกับป่ากำลังกลืนทุกสิ่งเข้าไปในเงามืด สายตาของเขาไล่ตามเงาที่เลื่อนผ่านต้นไม้ ร่างบางที่เคลื่อนไหวช้าๆเหมือนกำลังทดสอบ เขาไม่สามารถก้าวถอยหลัง แต่ก็ไม่สามารถก้าวเข้าไปได้อย่างมั่นใจ ทุกอย่างรอบตัวเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ก็มีพลังบางอย่างที่ดึงดูดเขาไปข้างหน้า ดวงตาของเขาพบกับความว่างเปล่าอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มีความรู้สึกบางอย่างซ่อนอยู่ในความมืด เหมือนเสียงกระซิบที่ไม่ได้ยินแต่รู้สึกได้ แรงดึงนั้นชัดเจนขึ้นทุกวินาที และเขารู้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นสิ่งที่รอคอยเขามาตลอด ลมพัดแรงขึ้น ใบไม้สั่นไหวเป็นจังหวะ ทุกอย่างเหมือนรอคอยการเคลื่อนไหวของเขา แต่จังหวะนั้นกลับไม่มาถึง ผู้บัญชาการหน่วยซีลยืนนิ่ง ใจเต้นแรงแต่ร่างกายเหมือนถูกตรึง ทุกการตัดสินใจถูกผลักดันโดยความเงียบและรอคอย เหมือนเวลาถูกยืดให้ยาวออกไปโดยไม่มีจุดสิ้นสุด และในความมืดนั้น แสงจันทร์สะท้อนบนบางสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน มันเงียบงันและเย็นเยียบ แต่กลับเรียกร้องให้เขาก้าวเข้าไป ทุกวินาทีที่ผ่านไปทำให้ความตึงเครียดยิ่งทวี เหมือนสิ่งที่รอเขาอยู่กำลังใกล้เข้ามา แต่ก็ยังไม่ปรากฏให้เห็นอย่างเต็มตา และผู้บัญชาการหน่วยซีลยังคงยืนนิ่ง รอให้ทุกอย่างเปิดเผย แต่ทุกอย่างยังคงเงียบงันและรอคอยต่อไป สายลมพัดผ่านป่าหนา ใบไม้สั่นไหวเป็นจังหวะซ้ำๆราวกับป่าเองกำลังหายใจ ผู้บัญชาการหน่วยซีลยังคงยืนนิ่ง ทุกเส้นเลือดในร่างกายตื่นตัว แต่ทุกการเคลื่อนไหวยังต้องเงียบสนิท เพราะเขารู้ดีว่าเพียงเสียงเล็กน้อยก็อาจบอกตำแหน่งของเขา แสงจันทร์สาดส่องลงมากระทบกิ่งไม้บางต้น เงาที่ทอดยาวบนพื้นป่าเคลื่อนตัวไปมา เขาไล่ตามด้วยสายตา แต่ไม่มีสิ่งใดปรากฏชัดเจน ทุกอย่างเหมือนลวงตา ความตึงเครียดกระจายไปทั่วร่างกาย ราวกับมีใครจับสายตาเขาไว้แต่ไม่ให้ก้าวถอย จังหวะหัวใจของเขากลับเต้นช้าลง สมองตื่นตัวสูงสุด แต่ร่างกายยังถูกตรึงด้วยความไม่แน่นอน เสียงน้ำหยดจากกิ่งไม้ไกลๆเหมือนเสียงนาฬิกานับถอยหลัง แต่เวลายังคงนิ่ง ทุกสิ่งรอบตัวเต็มไปด้วยความเงียบและแรงดึงที่ไม่อาจอธิบาย เขาก้าวช้าๆผ่านทางเดินเล็ก ทุกก้าวถูกวัดด้วยความแม่นยำ แต่ในความมืดเขารู้สึกถึงเงาบางอย่างซ่อนตัวอยู่ เหมือนสายตาที่ไม่เห็นแต่รู้สึกได้ และแรงดึงนั้นชัดเจนขึ้นทุกวินาที ราวกับป่าทั้งป่าเป็นกับดักแห่งความลึกลับ ผู้บัญชาการหน่วยซีลหยุดยืนหน้าผาสูง มองลงไปยังหมอกหนาที่ปกคลุมลำธาร ความหนาวเย็นกัดเข้าที่ขา แต่สมองกลับปลอดโปร่ง เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่รอเขาอยู่ด้านล่าง แต่สิ่งนั้นยังไม่เปิดเผย เพียงแค่สัมผัสได้ถึงความน่าสะพรึงกลัวและลึกลับ เสียงลมแรงขึ้น ใบไม้ร่วงลงปกคลุมพื้น เงาต้นไม้สั่นไหวราวกับมีชีวิต ผู้บัญชาการหน่วยซีลรู้สึกถึงการรอคอย แรงดึงจากสิ่งที่อยู่ในความมืดยังคงเรียกให้เขาก้าวเข้าไป แต่จังหวะนั้นไม่มาถึง เขายังคงยืนนิ่ง และป่าทั้งป่ารอคอยไปพร้อมกับเขา ทุกวินาทีที่ผ่านไปเหมือนยืดออกเป็นนาที เสียงหัวใจเขาดังก้องในหัว ทุกความรู้สึกถูกรวมเข้ากับความมืดและลม แต่สิ่งที่เขารอคอยยังไม่ปรากฏ ราวกับเวลาถูกหยุดไว้ และผู้บัญชาการหน่วยซีลยังคงยืนนิ่ง พร้อมเผชิญสิ่งที่ไม่เคยเห็นแต่ก็ยังไม่เกิดขึ้น ในความมืดนั้น แววตาบางอย่างเหมือนจับจ้องเขา รอยยิ้มบางอย่างซ่อนอยู่ แต่ความลึกลับนั้นไม่เคยเปิดเผย และทุกอย่างรอบตัวยังคงเงียบงัน รอคอยการเคลื่อนไหวที่ไม่มีวันมาถึง ผู้บัญชาการหน่วยซีลยังคงยืนนิ่ง รอคอยและป่าก็รอคอยไปพร้อมกับเขา ความมืดปกคลุมป่าอย่างหนาแน่น ใบไม้และกิ่งไม้สั่นไหวตามแรงลมเบาๆ ผู้บัญชาการหน่วยซีลยังคงยืนนิ่ง ร่างกายแข็งทื่อแต่สมองปลอดโปร่ง ทุกสัมผัสถูกขยายออกไปหลายเท่า เสียงหายใจของตัวเอง เสียงน้ำไหล เสียงสัตว์เล็กๆทั้งหมดถูกบันทึกไว้ในความคิด เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ แต่เหมือนทุกก้าวถูกทดสอบ ทุกย่างเท้าเป็นเหมือนการแก้ปริศนาที่มองไม่เห็น และทุกครั้งที่เขาหยุดร่างกายกลับเต็มไปด้วยความระแวง เหมือนมีบางสิ่งซ่อนตัวอยู่ในเงา บางสิ่งที่รอคอยให้เขาเคลื่อนไหวแต่ก็ไม่เผยตัว หมอกเริ่มหนาขึ้น ปกคลุมพื้นป่าเป็นแผ่นหนา ผู้บัญชาการหน่วยซีลย่อตัวต่ำ สายตาสแกนทุกทิศทาง ความเงียบยิ่งหนาแน่นขึ้น เหมือนป่าทั้งป่ากำลังรอคอยอะไรบางอย่าง และเขารู้ดีว่าสิ่งนั้นยังไม่พร้อมจะปรากฏ เสียงบางอย่างเบาเกินกว่าจะระบุ เหมือนการกระซิบผ่านลม เขาได้ยินมันแต่ไม่สามารถระบุได้ว่ามาจากทิศไหน หัวใจเต้นแรงแต่ร่างกายยังคงสงบ ทุกการตัดสินใจถูกชั่งน้ำหนักด้วยความอดทนและความระมัดระวัง เขาเคลื่อนเข้าไปใกล้ลำธาร น้ำสะท้อนแสงจันทร์เป็นเส้นบางๆร่างกายรับรู้ถึงความเย็นที่ซึมลึกเข้ากระดูก แต่สิ่งที่ทำให้เขาตระหนกไม่ใช่ความหนาว แต่เป็นแรงดึงบางอย่างจากเงามืด บางสิ่งที่ชี้ให้เขาก้าวเข้าไป แต่ก็ไม่เปิดเผยให้เห็นอย่างชัดเจน ผู้บัญชาการหน่วยซีลหยุดยืน ร่างกายแข็งทื่อ ทุกความคิดรวมกันเป็นความตึงเครียดที่เต็มร้อย ทุกการหายใจเหมือนนับถอยหลัง แต่จังหวะการเคลื่อนไหวที่เขารอคอย ยังไม่มาถึง ป่าทั้งป่ารอคอยเขาอยู่ และเขารอคอยสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ความมืดและหมอกแผ่ซ่านไปทั่ว สายตาเขาสแกนทุกมุม ราวกับมีใครบางคนกำลังจับจ้องเขาอยู่ แต่สิ่งนั้นไม่เคยเปิดเผย ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียด เหมือนทุกสิ่งในป่าถูกตรึงไว้ชั่วนิรันดร์ และผู้บัญชาการหน่วยซีลยังคงยืนนิ่ง รอคอยสิ่งที่ไม่เคยปรากฏแต่รู้สึกได้ชัดเจนในทุกเสี้ยววินาที ลมพัดแรงขึ้น ใบไม้และกิ่งไม้เคลื่อนไหวเร็วขึ้น ราวกับป่ากำลังหายใจหนักขึ้นตามจังหวะหัวใจของเขา ผู้บัญชาการหน่วยซีลยังคงเงียบ สายตาไม่ละจากความมืด ทุกความรู้สึกเต็มไปด้วยความระแวงและการรอคอย แต่สิ่งที่รอคอยยังคงไม่ปรากฏ และเวลายังคงยืดออกไปอย่างไม่สิ้นสุด ผู้บัญชาการหน่วยซีลยืนนิ่ง รอคอยและทุกสิ่งในป่าก็รอคอยไปพร้อมกับเขา หมอกหนาแผ่ปกคลุมรอบตัว ความมืดเข้มขึ้นเรื่อยๆแต่ผู้บัญชาการหน่วยซีลยังยืนนิ่ง ทุกเส้นประสาทตื่นตัว ทุกกลิ่นทุกเสียงทุกแรงสั่นสะเทือนของป่า ถูกจับเก็บไว้ในสมองอย่างละเอียด เขาก้าวช้าๆผ่านโคนต้นไม้ใหญ่ ฝ่าเท้าสัมผัสกับรากไม้เปียกน้ำ เสียงน้ำไหลแผ่วๆทำให้เขาต้องหยุดอีกครั้ง ความเงียบรอบตัวกลับหนักแน่น เหมือนป่าทั้งป่าเป็นเวทีแห่งการทดสอบ และเขาเป็นผู้เล่นที่ถูกจับตาอย่างไม่ปราณี เงาเล็กๆเคลื่อนผ่านพื้นป่า แต่เมื่อเขามองชัดๆมันกลับหายไป แรงดึงบางอย่างจากความมืดยังคงเรียกเขา แต่ไม่มีใครหรืออะไรปรากฏตัว ความตึงเครียดยิ่งหนาขึ้น ราวกับเวลาถูกยืดให้ยาวออกไปโดยไม่มีจุดสิ้นสุด เขาหยุดยืนเหนือก้อนหินสูง มองลงไปยังหมอกที่ปกคลุมลำธารด้านล่าง ความเย็นซึมลึกเข้าที่ข้อเท้า แต่สิ่งที่ทำให้เขาไม่ก้าวถอยหลัง คือความรู้สึกบางอย่างที่รออยู่ด้านล่าง บางสิ่งที่ยังไม่เปิดเผย แต่สัมผัสได้ชัดเจน เสียงลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง ใบไม้และกิ่งไม้สั่นไหวเป็นจังหวะ ราวกับป่ากำลังเตรียมการ ผู้บัญชาการหน่วยซีลค่อยๆหมุนตัว ทุกสายตาไล่ตามความมืด ทุกความคิดรวมตัวเป็นความระมัดระวังสูงสุด แต่สิ่งที่เขารอคอยยังไม่ปรากฏ ความตึงเครียดในอากาศเพิ่มขึ้น เสียงหัวใจเต้นแรงชัดเจน แต่ทุกสิ่งรอบตัวยังคงนิ่ง เหมือนทุกอย่างถูกตรึงไว้ชั่วนิรันดร์ ผู้บัญชาการหน่วยซีลยืนตัวแข็ง รอคอยแต่สิ่งที่รอคอยยังไม่ปรากฏ ทุกวินาทียืดออกเป็นนาที ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความระแวง และป่าทั้งป่าก็ยังรอคอยเขาไปพร้อมกัน แสงจันทร์สาดส่องผ่านหมอกบาง เงาที่ทอดยาวบนพื้นป่าโยกไหวช้าๆราวกับมีชีวิต ผู้บัญชาการหน่วยซีลรู้สึกแรงดึงบางอย่างอีกครั้ง เหมือนมีบางสิ่งกำลังใกล้เข้ามา แต่ก็ยังไม่เปิดเผย และเขายังคงยืนนิ่ง รอคอยการเคลื่อนไหวที่ไม่เกิดขึ้น รอคอยและป่าก็รอคอยไปพร้อมกัน ความเงียบปกคลุมป่าอย่างหนักแน่น ลมพัดช้าๆผ่านต้นไม้ใหญ่ ใบไม้สั่นไหวเบาๆเป็นจังหวะเหมือนเต้นของหัวใจ ผู้บัญชาการหน่วยซีลยังคงยืนนิ่ง ทุกความรู้สึกถูกขยายออกเป็นหลายชั้น ทุกเสียงทุกกลิ่นทุกแรงสั่นสะเทือนถูกบันทึกในสมอง เขาเคลื่อนตัวไปตามทางเดินเล็กในป่า ฝ่าเท้าสัมผัสกับพื้นดินเปียกหมอก แต่ความรู้สึกไม่แน่นอนทำให้ก้าวยิ่งช้า ราวกับป่ากำลังทดสอบความอดทนของเขา ทุกก้าวเหมือนเป็นคำตอบของปริศนาที่มองไม่เห็น หมอกหนาขึ้นปกคลุมทุกสิ่งรอบตัว ผู้บัญชาการหน่วยซีลย่อตัวต่ำ สายตาสแกนทุกมุมของความมืด เหมือนมีใครบางคนหรือบางสิ่งกำลังจับจ้องเขา แต่ก็ไม่เคยเปิดเผยตัวเต็มๆ ความตึงเครียดยิ่งหนาขึ้นราวกับเวลาถูกดึงให้หยุดนิ่ง เสียงน้ำหยดจากกิ่งไม้ใกล้ๆดังขึ้น แต่ก็เงียบลงเหมือนถูกดูดกลืน ผู้บัญชาการหน่วยซีลรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างจากเงามืด แรงดึงที่เรียกร้องให้เขาก้าวไปข้างหน้า แต่ก็ยังไม่เปิดเผยอะไรให้ชัดเจน ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความคาดเดาไม่ได้ และเขายังยืนนิ่งรอคอยสิ่งที่จะไม่เกิดขึ้น แสงจันทร์สาดส่องผ่านหมอกบาง เงาที่ทอดยาวบนพื้นป่าเคลื่อนไหวช้าๆราวกับมีชีวิตแต่ก็ไม่ชัดเจน ผู้บัญชาการหน่วยซีลรู้สึกถึงแรงดึงที่แน่นขึ้นทุกวินาที เหมือนบางสิ่งกำลังใกล้เข้ามา แต่ก็ยังไม่เปิดเผย เขายังคงยืนนิ่ง ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความระแวง ทุกเสี้ยววินาทีเหมือนยืดออกเป็นนาที และป่าก็รอคอยเขาไปพร้อมกัน เสียงลมแรงขึ้นอีกครั้ง ใบไม้และกิ่งไม้สั่นไหวรุนแรงขึ้น ราวกับป่ากำลังหายใจหนักขึ้นตามจังหวะหัวใจของเขา ผู้บัญชาการหน่วยซีลยังคงเงียบ ทุกสายตาไล่ตามความมืด ทุกความคิดรวมตัวเป็นความระมัดระวังสูงสุด แต่สิ่งที่เขารอคอยยังคงไม่ปรากฏ ทุกวินาทียืดออกเป็นนาที รอคอยและป่าก็รอคอยไปพร้อมกัน หมอกและความมืดหนาแน่นขึ้น ราวกับทุกสิ่งกำลังถูกดูดเข้าไปในความลึกลับ ผู้บัญชาการหน่วยซีลยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงแต่สมองเยือกเย็น ทุกสัมผัสตื่นตัวสูงสุด แต่สิ่งที่เขารอคอยยังไม่ปรากฏ รอคอยราวกับเวลาถูกตรึงไว้ และป่าก็ยังคงรอคอยไปพร้อมกับเขา ความมืดหนาแน่นยิ่งขึ้น หมอกคลุ้งไปทั่วป่า ผู้บัญชาการหน่วยซีลยืนนิ่ง ทุกเส้นเลือดตื่นตัว แต่ร่างกายกลับสงบ เหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นดิน ทุกการหายใจทุกการมองคือการสังเกตอย่างละเอียด ทุกเสียงเล็กๆกลายเป็นสัญญาณเตือนที่ไม่อาจมองข้าม เขาเคลื่อนตัวช้าๆไปตามทางเดินเล็ก ฝ่าเท้าสัมผัสกับรากไม้และหินเปียกหมอก ความเย็นซึมลึกเข้ากระดูก แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจเต้นแรงไม่ใช่ความหนาว แต่เป็นแรงดึงบางอย่างจากความมืด บางสิ่งที่รอให้เขาก้าวเข้าไป แต่ก็ไม่ปรากฏตัวอย่างชัดเจน แสงจันทร์ลอดผ่านใบไม้ เงาทอดยาวบนพื้นป่าโยกไหว ราวกับป่ากำลังหายใจ ผู้บัญชาการหน่วยซีลจับจ้อง ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียด ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความระแวง แต่สิ่งที่เขารอคอยยังไม่ปรากฏ เหมือนเวลาถูกยืดออกเป็นนิรันดร์ และป่าก็รอคอยไปพร้อมกับเขา เสียงน้ำไหลเล็กๆจากลำธารไกลๆ ดังแล้วเงียบลงเหมือนถูกดูดกลืน ใบไม้สั่นสะเทือนตามแรงลม ผู้บัญชาการหน่วยซีลค่อยๆหมุนตัว ทุกสายตาไล่ตามความมืด แต่ก็ไม่พบอะไรชัดเจน แรงดึงจากสิ่งที่ซ่อนอยู่ยังคงเรียกร้องให้เขาก้าว แต่จังหวะที่จะเกิดขึ้นกลับไม่มาถึง หมอกหนาทับพื้นป่า ราวกับทุกสิ่งกำลังถูกปกคลุมด้วยความลึกลับ ร่างกายเขาแข็งทื่อ แต่สมองยังปลอดโปร่ง ทุกสัมผัสถูกขยายออกไปหลายชั้น ทุกเสียงทุกกลิ่นทุกแรงสั่นสะเทือน ถูกบันทึกไว้ในสมองอย่างละเอียด และผู้บัญชาการหน่วยซีลยังคงยืนนิ่ง รอคอยแต่สิ่งที่รอคอยยังไม่ปรากฏ ลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง ใบไม้และกิ่งไม้สั่นไหวรุนแรง ราวกับป่ากำลังหายใจหนักขึ้นตามจังหวะหัวใจของเขา ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียด แต่สิ่งที่เขารอคอยยังคงไม่ปรากฏ เวลายืดออกเป็นนิรันดร์ ผู้บัญชาการหน่วยซีลยืนนิ่ง รอคอยและป่าก็รอคอยไปพร้อมกับเขา หมอกหนาขึ้นจนแทบมองไม่เห็นทางข้างหน้า เสียงหายใจของเขาดังก้องในหัว ทุกการเคลื่อนไหวเหมือนถูกจับตามอง แต่สิ่งที่อยู่ในความมืดยังคงไม่เผยตัว แรงดึงจากเงาที่ซ่อนอยู่ยังเรียกร้องเขา แต่จังหวะที่รอคอยไม่มาถึง ผู้บัญชาการหน่วยซีลยืนนิ่ง รอคอยและป่าก็ยังคงเงียบงัน รอคอยไปพร้อมกัน หมอกหนาแน่นจนแทบกลืนทุกสิ่งรอบตัว ป่าทั้งป่าดูเหมือนถูกตรึงไว้ในความเงียบ ผู้บัญชาการหน่วยซีลยืนนิ่ง สายตาสแกนทุกมุมความมืด ทุกเสี้ยววินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียด แต่สิ่งที่เขารอคอยยังไม่ปรากฏ เสียงน้ำไหลแผ่วๆจากลำธารใกล้ๆ ใบไม้และกิ่งไม้สั่นไหวตามแรงลมเบาๆ ทุกการเคลื่อนไหวเล็กๆกลายเป็นสัญญาณเตือน แต่ไม่มีใครหรืออะไรปรากฏตัวชัดเจน แรงดึงจากเงาที่ซ่อนอยู่ยังคงเรียกร้องให้เขาก้าวไปข้างหน้า แต่จังหวะที่จะเกิดขึ้นยังไม่มาถึง ผู้บัญชาการหน่วยซีลค่อยๆเคลื่อนตัวไปตามทางเดินเล็ก ฝ่าเท้าสัมผัสกับรากไม้เปียกหมอก ทุกความเย็นทุกแรงสั่นสะเทือนถูกบันทึกไว้ในสมอง เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่อยู่ในเงามืด แต่ก็ไม่สามารถระบุได้ว่ามันคืออะไร ความตึงเครียดในอากาศหนาแน่น ราวกับป่ากำลังหายใจหนักขึ้นตามจังหวะหัวใจเขา แสงจันทร์ลอดผ่านหมอกบาง เงาทอดยาวบนพื้นป่าโยกไหวช้าๆ ราวกับชีวิตบางอย่างซ่อนตัวอยู่ ผู้บัญชาการหน่วยซีลจับจ้อง ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความระแวง ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความระแวง แต่สิ่งที่เขารอคอยยังไม่ปรากฏ เหมือนเวลาถูกยืดออกเป็นนิรันดร์ และป่าก็รอคอยไปพร้อมกับเขา หมอกหนาทับพื้นป่า ราวกับทุกสิ่งกำลังถูกปกคลุมด้วยความลึกลับ แรงดึงจากความมืดเรียกร้องให้เขาก้าวเข้าไป แต่ก็ยังไม่มีอะไรปรากฏ ร่างกายแข็งทื่อ แต่สมองยังคงปลอดโปร่ง ทุกสัมผัสถูกขยายออกไปหลายชั้น และผู้บัญชาการหน่วยซีลยังคงยืนนิ่ง รอคอยสิ่งที่รอคอยไม่เคยเกิดขึ้น ลมพัดแรงขึ้น ใบไม้และกิ่งไม้สั่นไหวรุนแรง ราวกับป่ากำลังหายใจหนักขึ้นตามจังหวะหัวใจของเขา ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียด แต่สิ่งที่เขารอคอยยังคงไม่ปรากฏ เวลายืดออกเป็นนิรันดร์ ผู้บัญชาการหน่วยซีลยืนนิ่ง รอคอยและป่าก็รอคอยไปพร้อมกับเขา เสียงหายใจของเขาดังก้องในความเงียบ ทุกความคิดถูกรวมเข้ากับความมืดและหมอก แต่สิ่งที่อยู่ในเงานั้นยังไม่ปรากฏ แรงดึงยังคงเรียกร้องให้เขาก้าว แต่จังหวะที่รอคอยไม่มาถึง ผู้บัญชาการหน่วยซีลยืนนิ่ง รอคอยและทุกสิ่งในป่าก็ยังคงรอคอยไปพร้อมกัน หมอกเริ่มจางลงทีละน้อย แสงจันทร์สาดส่องผ่านช่องว่างของต้นไม้ ผู้บัญชาการหน่วยซีลค่อยๆปรับสายตาให้ชินกับความมืดที่เหลืออยู่ ร่างกายที่เคยแข็งทื่อเริ่มคลายตัว หัวใจยังเต้นแรงแต่ความตึงเครียดเริ่มลดลงอย่างช้าๆเขายืนอยู่กลางป่าที่เงียบสงัด ทุกสิ่งรอบตัวยังคงเรียบร้อยแต่สัมผัสบางอย่างยังคงหลงเหลือ ร่องรอยของแรงดึงที่เคยเรียกร้องให้เขาก้าว ยังคงเป็นปริศนาที่ไม่อาจไขได้ทั้งหมด ผู้บัญชาการหน่วยซีลถอนหายใจลึก รู้สึกถึงความเหนื่อยล้าแต่ก็เต็มไปด้วยความชัดเจนในใจ แม้สิ่งที่เขารอคอยไม่เคยปรากฏตัวอย่างสมบูรณ์ แต่ความเงียบและหมอกที่จางลงก็เหมือนการปลดปล่อย ราวกับป่ากำลังคืนความสงบให้กับผู้ที่อยู่ตรงนี้ เขาหันตัวเดินออกจากลำธาร แต่สายตายังไม่ละจากความมืด เพราะเขารู้ดีว่าป่าที่นี่ยังคงเก็บความลับไว้ และแม้ตอนนี้ทุกอย่างดูเหมือนจบลง แต่ความรู้สึกของการเฝ้ามองยังคงอยู่ในทุกก้าว ราวกับป่ากำลังบอกเขาว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้เป็นเพียงบทเริ่มต้น และเรื่องราวยังไม่จบสิ้น ผู้บัญชาการหน่วยซีลก้าวเดินออกจากเงามืด พร้อมกับความสงบที่มาเยือนอย่างช้าๆแต่ความลึกลับที่ปกคลุมทุกสิ่ง ยังคงอยู่ รอคอยและรอคอย จบ